บ้านใครพบปัญหาแบบนี้ตอนดูทีวีบ้าง
อยากจะดูหนังดูทีวีให้มันชัดกว่านี้เนี่ยจะทำยังไงดีอะแม่
หรือต้องซื้อทีวีใหม่ละพ่อ
เฮ้ยมวยปล้ำคู่เด็ดมาแล้ว งานนี้ห้ามพลาด
แต่ฉากนี้กำลังฟินเลยนะพ่อ หนูไม่ให้
อยากจะทำอาหารให้อร่อย แต่ภาพไม่ชัดแบบเนี้ยแล้วมันจะอร่อยไหมเนี่ย
การ์ตูนกำลังมันเลยอะแต่ภาพมันกระตุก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 
เฮ้ย ใกล้กันแล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เฮ้ย ทำไมภาพค้างแบบนี้อะ โอ๊ย เซ็ง
ให้ทุกความสุขไม่ติดขัดด้วยกล่อง 3BB GIGATV ความบันเทิงที่มาพร้อมอินเทอร์เน็ตบ้านความเร็วจี 1 กิกะบิต ดูช่องพรีเมียมคุณภาพกว่า 30 ช่อง
โอ้โห
ความบันเทิงที่ทุกคนในบ้านต้องหลงรัก
ว้าว
หรือจะเป็นความสนุกเพื่อคุณหนูๆที่เราคัดสรรมาแล้วว่าโดนใจ ผู้ปกครองหายห่วง
ไลค์เลย
รองรับความชัดสูงสุดระดับ 4K และระดับเสียง Dolby 5.1 แล้วยังสามารถดูหลายช่องพร้อมกันในหน้าจอเดียว พร้อมเปลี่ยนบ้านให้กลายเป็นโรงหนังแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วก็จัดให้โปรมา ใช้เน็ตความเร็วสูง 1 กิกะบิตทับ 500 เมกะบิตจาก 3BB ราคา 700 บาทต่อเดือน แถมฟรี กล่องดูทีวี พร้อมดูช่องพรีเมียม 30 ช่อง รีบสมัครเลยตอนนี้จนถึง 30 เมษายนนี้เท่านั้น โทรเลย 02-100-7066 29 Shopping ช็อปสนุกถูกใจได้ชัวร์